สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Tiger Shark นั่นเองทุกคนปลาฉลามเสือของเราเฮ้ยดู ไม่ธรรมดาดูหน้าตาเขาดิไม่ได้หลับไม่ได้นอนมากี่วันแล้วก็ไม่รู้นะครับขอบตานี่ดำปีเลย โอเคนะทุกคนเดี๋ยว EP นี้เราจะไปลงกันที่ทะเลแปซิฟิกนะครับเจ้าปลาฉลามตัวนี้ก็เป็นไซส์ XL นะก็จะตัวโตขึ้นมาหน่อยนะครับ มาแล้ว ชืบรอบนี้เนี่ยเราถือปืนโจรสลัดมาด้วยนะครับจะได้ตรงได้แต้มได้โกลงโกลัดมานะตรงนี้เราจัดการก่อนเลยครับเพราะว่าเราอัด add-on มานั่นเองทำให้เราเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรนะมีพลังในการกินดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา ไม่รู้แหละตอนนี้กินอะไรเข้าไปบ้างรู้แต่ว่ารสชาตินี่บอกไม่ถูกฮะมันเยอะเหลือเกิน เข้าไปฮะเดี๋ยวมันก็รัดจะหมดนะฮะ หมดแล้วไอ้ชนระเบิด โอ้ยในทะเลเนี่ยมันเย็นสดชื่นจริงๆนะบน โลกมนุษย์เนี่ยมันร้อนมากนะอยู่ในทะเลเนี่ยเย็นสุดอุ้ยอันนี้โดนอะไรเมื่อกี้เราโดนกินไม่ได้ ท้องทะเล เย็นฉ่ำ <laughs> โอเค นี่ปลาอะไรไม่รู้เหมือนปลาทูเปล่าเห็นอะไรก็เป็นปลาทูไปหมดฮะโอเคโอ้ยตรงนี้มาแล้วครับโกรัสครับขอตังค์หน่อยฮะช่วงนี้มันจนเหลือเกินตังจะอัพเกรดตัวเนี่ยก็ไม่มี ไปชนไปเรื่อยๆครับโอ้ยตรงนี้ยังไงก่อนเราโดนกระแสน้ำพัดพา โอ้ยโดนอีกทีหนึ่งระเบิด เฮ้ยไอ้เจ้าปลาแกว่ายไปไหนนะเฮ้ย อย่าโอ้กินกิน กินกินแล้วก็ไปเถอะ กลัวมันจะชน กินฮะสายพันธุ์เดียวกันแล้วก็กินเพราะเราคือสุดยอดฉลามยังไงล่ะเราจะยึดครองทะเลแปซิฟิกแห่งนี้เป็นของเราคนเดียวฮะ ยุย ปลากระบงกระเบนแล้วก็กินฮะปลาเล็กปลาน้อยแล้วก็กินอ้อยชนไงมันระเบิดตัวเองไงเห็นไหมเรือดำน้ำขนาดเจอเรายังระเบิดตัวเองเลยครับ เหมือนจะ อะไรเนี่ย เอ๊ะตะกี้มันเหมือนมนุษย์เลยนะอุ้ยตรงนี้ระเบิดอันใหญ่แต่พังไปก่อนนะ โอ้ พังไปก่อนตรงนี้โกรัสครับขอดูดก่อนไม่มีอะไรให้กินเลยพี่น้องโอ้โห หมดเลยฮะโกรัสเรา ไม่ดุยเลย ได้ปลาเล็กปลาน้อย เราเจอมนุษย์เยอะจังเลยฮะแถวนี้ โอ้ยทำไมแถวนี้มันน่ากลัวจังเลยไอ้มนุษย์เฮ้ยกินโอ้โหระเบิดระเบิดเยอะๆเกือบตัวแตกแล้ว ออกจากดงระเบิดแถวนี้ก่อนดีไหม เยอะเหลือเกินชนทีเดียวนี่ถึงกระตุยเลยอุ้ยยังไงก่อนโอ้ยโอ้ยยังไงก่อนไอ้ฉลามเอ้ยเมกะโลดอนอะไรยังกินไม่ได้ฮะ แต่ว่าโกลัสเราก็ใกล้เต็มแล้วนะ แต่ที่แน่ๆนี่ออกจากตรงนี้ฮะเสียวเหลือเกินไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้วโอเค โกลัสมาแล้ว ออกไปก่อน ไม่ไหวจะเคลียร์ครับอันตรายเหลือเกินแถวนี้ปลาฉลามโดด โอ้ไปแล้วบูมปลาฉลามโดดครับโดดข้ามมา เย้ยชนตายจริงด้วยคืออะไรก่อนกระโดดลงมาจากบนฟ้าตายเลยทีเดียวโอ้โห แล้วอย่างนี้มันจะไปรอดได้ไงเราโธ่เอ้ยใจร้ายกับเราเกินใจร้ายกับปลาฉลามเกินไปแล้วตรงนี้ขอกินหน่อยครับ ดูดิอ๋อมันต้องแบบมีเมกะรัดใช่ไหม เอ้ยทำไมตัวเฮ้ยมันกินไม่ได้ ไม่ฮะเรากินก่อนกินได้แล้วโอเค ว่ายไปครับนึกว่าบั๊กนึกว่าติดนึกว่าบั๊กอะไรอีก ตรงนี้เมกะรัดเรากำลังจะหมดเรากำลังจะเข้าสู่ ช่วงอันตราย อ๋อ ปลาเล็กปลาน้อยกินปูทำไมโลกมันโหดร้ายกับเราจังเลยฮะ EP นี้เฮ้ยกินไปก่อนกระดึบกระดึบกระดึบข้ามมา มีอะไรไหมตรงนี้ มีน้ำอยู่นึกว่าไม่มีน้ำนึกว่าจะ ไม่ได้เหรอต้องมาใส่แก้วแล้วตอนนี้เราก็แย่ดิครับงานเข้างานงอก ไปแล้วงั้นก็ กินตรงนี้แล้วก็ ไปดีกว่ากระโดดข้ามไปฮะอยู่ไม่ได้แล้วทะเลแถวนี้โหดร้ายมากอ๋อบูทหมด ไอ้มนุษย์นี่มีโกลัสมาช่วยตรงนี้เราต้องออกจากทะเลแถวนี้ก่อนไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะตุยฮะ ดูดมาเลยครับดูดมาเลยครับบูมลุ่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 มโอ้ยขึ้น มาตรงนี้ยังไงโหยดูเมืองมนุษย์ดิมันน่าเข้าไปกินจริงๆเลยมันน่าจะแบบ มีขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ได้ด้วยนะตรงนี้อะไรไม่รู้ฮะรู้แต่ว่าเราโดนยิงแล้วก็มีโกลัสเข้ามา ลงไปในช่องแคบบาลกาตัวเรายังเล็กอยู่เรายังพิ้วอยู่ โอ้ออกมาตรงไหนไม่รู้รู้แต่ว่ามีอะไรให้กินเต็มไปหมดนะ ดีกว่าตรงตะกี้เยอะเลย อันตรายมาก ไหวไหมครับ ขอกินหน่อยฮะเฮ้ยชนเข้าไป เจอมนุษย์ครับอุ้ยระเบิดอันเบลเลอร์ฮะ โดนนิดโดนหน่อยไม่เป็นไรแต่ดื้อเฮือถ้าโดนบ่อยๆก็อันตราย ถึงจะเป็นลูกเล็กก็เถอะนะ โอเคโอ้นั่นไงโอ้โหแป๊บเดียวเอง โอ้ย EP นี้มันอะไรตายเกิดตายเกิดหลายทีแล้วนะ โอ้ใจร้ายเกิน กินก่อนเลยครับงั้นเราขอกินก่อนเลยฮะนี่นี่โอ้ยดูระเบิดระเบิดขนาดนี้ โอ้ อะไรวะเนี่ยระเบิดเยอะเหลือเกินนี่มันดงระเบิดชัดๆโอ้ย EP นี้น่ากลัวจริงฮะ อ๋อ ขอกินหน่อยที่มันไม่ใช่ระเบิดระเบิดเยอะไปแล้ว โอ้นี่ก็ระเบิด ระเบิดเยอะจริงจังอันนี้ทำไปเล่น อ๋อเหนื่อย ปลาฉลามเองก็เหนื่อยเป็น เหนื่อยกับการที่ต้องเจอระเบิดเฮ้ยเชื่อ ตรงนี้อะไรฮะ ตรงนี้เรือไงจำเรือไม่ได้เลยนุชเจ้ยเรามาบ่อยนะเรือตรงนี้ มูฟดูดเข้าไปฮะมีอะไรเราก็กินให้หมดครับ โอ้เมกาลัดมาเมกาลัดมาแล้วติดอยู่ในเรือโถเจริญละพ่อ ออกไปฮะ เมกาลัดใช่ไหมเมกาลัดแต่ติดอยู่ในเรือไม่ได้เราต้องมีอะไรกินขอกินหน่อยเราต้องการปลังเอาไว้เฮ้ยนี่ไงไอ้ระเบิดลูกใหญ่จัดมาเลยครับ จัดมาเลยอัตตันเหรอไม่นะเมกาลัดเรากำลังจะเสียเปล่า ไม่ กินมันก่อนนะโอ้ มาโครัสมาอีกทีหนึ่ง เฮ้ยชืบชืบชืบไปเลยครับโอ้ยท้องทะเลตัวนี้ทำไมมันไม่ค่อยมีอะไรให้กินนะมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยชืบกระโดดข้ามไปได้ไหมกระโดดข้ามมา ตรงนี้เป็นเฮ้ยบ่อน้ำบ่อเล็ก บ่อน้ำบ่อเล็กฉลามอยู่ได้ที่ไหนเด้อโอ้โหตายโอเคจบ <laughs> ได้ 30,000นะฮะโอ้ยอะไรอยู่เนี่ยลงทะเลแปซิฟิก EP นี้ ก็ประมาณนี้นะครับบอกเลยว่า EP นี้เราชนระเบิดลูกโตๆเนี่ยบ่อยมากฮะแล้วมันก็เยอะจริงๆไม่รู้ว่า EP นี้โดนแกงหรือเปล่าไม่รู้ GM ต้องดูแล้วนะว่าระเบิดลูกขนาดนี้มีอยู่เต็มไปหมดเลย ก็ถ้าชอบกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณยอด Subscribe นะครับที่ใกล้จะ200เข้าไปทุกทีแล้วนะครับยังไงก็ อยู่ด้วยกันไปยาวๆนะฮะ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ